ครับสวัสดีครับผมบอรพลนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่4ครับหลังจากที่ผมใช้แอโมาตั้งแต่คลิปแรกเลยครับเมื่อปลายปลายปีที่แล้วก็คือประมาณยี่ิเ็ี่ิบสองครับแล้วก็มาคลิปที่2องเราจะใช้ไป็นสองวันตอนนี้เป็นคลิปที่3าก็คือใช้มาสักระยะหนึ่งตอนนี้เป็นคลิปที่4ที่ผมใช้แอปโมาครับดูได้นะครับอันนี้คือรูปร่างจริงเลยเพราะว่าตัวนี้ครับผมลงไปจาก7 8กิโลตอนนี้ผมเหลือแค่7จ็กิโลโดยที่ผมไม่ต้องกดอาหารโดยที่ไม่ต้องงดนาร แล้วสังเกตนะครับว่าถ้าปเปดึงพันตัวอื่นนะครับส่วนใหญ่จะจ้างพิเซนเตอ,อร์มาแล้วพิพเตอ,อ,อร์นะครับจะมาบอกว่าตัวเองกินแล้วผอมแต่ไม่เป็นตัวแทนจำหน่ายอืนอันนี้ครับของผมเป็นปทั้งตัวแทนจำหน่ายเองเป็นทั้งพิพเซนเตอร์เองนะครับแล้วผมกล้าบอกได้เลยครับว่าสูงค้าที่นี่ครับโดยเกราะตัวเาตัวขกินแล้วปลอดภัยครับไม่มียโย่กินแล้วหน้าตาสดใสขึ้นดูตัวผมเป็นตัวอย่างได้เลยถ้าไปดูคลิปเก่าๆนี่เห็นถึงเลยครับผมจะเป็นคนที่ปุ้นๆดำๆดำๆโดยเพราะใต้ขามีกะเต็มมากแล้วตุ ปกติผมต้องใส่เสื้อเบอร์ XL ครับหลังจากผมใช้เอโปรมาเดือนที่แล้มันหมดไปสามกล่องตอนนี้ผมขยับเสื้อนะครับเป็นเบอร์เโดยทีะตัวนี้ปมอดิบใส่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นครับถ้าใครกระช่างครับอยากจะลดน้ำหนักติดต่อมาได้เลยและถ้าเคยใช้ที่อื่นมาแล้วิดหวังไม่เห็นผลไม่ได้ผลลองมาติดต่อมาดได้เลยคุณจะไม่ผิดหวังครับคุณจะได้รูปร่างที่สมบูรณทีจังหวะทุกส่วนใหม่ครับเหมือนเป็นหนุ่มใหม่รั้งเหมือนเป็นสาวใหม่ นะครับอย่าช้าครับอย่าปล่อยให้คนเรียกว่าไอ้อ้วนหรือผิดอ้วนหรือว่าพบผอยางมาได้หนึงเพราะฉะนั้นถ้าอยากขอติดต่อได้นี่นะครับรับรองคุณจะได้หุ่งใหม่แน่นอนร้อยเปรเซ็นครับ